ยาดูดซึมอะไรที่ใช้กำจัดหนอนได้นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวอีมาเมกตินตรงนี้เลยนะคะ แล้วอีมาเมกตินเนี่ยออกฤทธิ์แบบไหนนะคะสำหรับตัวยาอีมาเมกตินเนี่ยก็จะจัดอยู่ในกลุ่มที่ หก นั่นเองนะคะ ออกฤทธิ์แบบดูดซึมนะคะ เมื่อหนอนหรือแมลงเนี่ยได้รับสารอีมาเมกตินเบนโซเอตเข้าไปแล้วนะคะ ตัวสารอีมาเมกตินเนี่ยก็จะเข้าไปกระตุ้นการทำงานการเข้าออกของคลอไรด์นะคะ แล้วจะทำให้แมลงแล้วก็หนอนเนี่ยเป็นอัมพาตนะคะ ไม่สามารถที่จะกินอาหารได้ แล้วสุดท้ายก็จะ ตายไปในที่สุดนั่นเองค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ในประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมีอีมาเมกตินสองแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบเม็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสูตรน้ำนะคะอ่า ตัวแบบเม็ดเนี่ยหรือว่าชาวเกษตรอย่างเราๆนะคะ ก็จะเรียกกันติดปากว่าเป็นอีมาผงนะคะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ผงนะคะ มันจะเป็นสูตร WG นะคะ WG เนี่ยก็คือจะเป็นสูตรเม็ดนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเม็ดเหมือนเม็ดทรายนะคะ เม็ดเล็กๆนะ ส่วนแบบน้ำเนี่ยอ่ะแบบน้ำก็จะเป็นตัวนี้นะ แบบน้ำเนี่ยมันจะลงท้ายด้วยว่า อี ซี นะคะ แต่เนื่องจากว่า อี ซี เนี่ยมันก็จะไม่ใช่สูตรร้อนเสมอไปนะคะ มันก็จะเป็นได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็นแล้วแต่ว่าบริษัทนั้นๆเนี่ยผสมสารแบบไหนเข้าไปนั่นเองนะคะ แล้วถ้าถามว่าตัวยาอีมาเมกตินเบนโซเอตเนี่ยสามารถผสมกับยาตัวอื่นได้ไหมนะคะ ก็จะขอแยกเป็นแบบน้ำแล้วก็แบบเม็ดละกันเนาะสำหรับแบบน้ำเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นสูตร อี ซี นะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะผสมกับยาที่เป็นสูตร อี ซี เหมือนกันไม่ได้นะคะ ย้ำอีกทีผสมกับสูตร อี ซี เหมือนกันไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาหนอนแมลงอะไรก็ตามนะที่เป็นสูตร อี ซี นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้อย่างระวังด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราผสมสูตร อี ซี ซ้ำเข้าไปอีกเนี่ย เอาไปพ่นปุ๊บเหี่ยวตายแน่นอนนะคะ อ่าต่อมามาเป็นตัวนี้กันบ้างนะคะอ่า
จับใบไม่พูดเหรอ จับใบอยากพูดแบบใบไม่ใช่เหรอ
เอา ก็ไม่พูดแล้วไง
เอ้า ผมก็พูดด้วยก็ได้
เออขัดอีก เอากำลังพิ้วๆปุ๊บอ่ะ
อ่ะอ่ะ
ยังไง
อ่ะ
จับใบ อ่ะเอางั้นพูดใหม่ ส่วนเรื่องของสารจับใบนะคะ ตรงนี้เราก็ไม่ได้แนะนำให้ใส่นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสูตร อี ซี น้ำมันมันเกาะผิวดีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใส่ ยาจับใบด้วยนะ เพราะว่าจับใบเนี่ย มันก็เหมือนแบบมันไปชนกันนะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่เนาะอ่าต่อมาเป็นตัวแบบเม็ดนะคะ อีมาเม็ดเนี่ย ตรงนี้เราก็ต้องไปดูตารางธาตุนะคะ ว่ามันสามารถที่จะผสมกับตัวไหนได้บ้าง ผสมกับตัวไหนแล้วปลอดภัยต่อพืชที่ปลูกนะคะ อันนี้สามารถดูในอากูได้เลยนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไป search หาข้อมูลตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ดูได้เลยผสมได้หรือไม่ได้แบบไหนนะคะ เขาจะมีเขียนรายละเอียดไว้เลยค่ะ
อ้าวแล้วถ้าหากว่าอันนี้ก็ถามร้านค้าไง
อะไรนะ
ถามร้านค้าไง ถ้าอันนี้อ่ะ
เออ หรือถ้ามาถึงร้านค้าแล้วมาซื้อยาที่ร้านแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามกับคนขายได้เลยนะคะว่า ต้องการกำจัดตัวอื่นด้วยตัวนั้นตัวนี้เราสามารถที่จะเอาอีมาไปผสมกับตัวยาตัวไหนได้บ้างค่ะก็มีหลายๆคนนะคะที่ถามเข้ามาว่าสารกลุ่มหกคือสารอะไรนะคะก็จะเป็นตัวอีมาเมกตินนี้เลยนะคะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอไปหยิบแป๊บนึง ก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็นตัวอะบาเมกตินนะคะตัวนี้เนี่ยก็ใช้กำจัดหนอนได้เหมือนกันค่ะกำจัดแมลงเพียงแต่ว่าตัวอะบาเนี่ยก็คือเกิดก่อนนะคะอีมาเมกตินเกิดทีหลังก็จะเป็นสูตรพัฒนามาจากอะบาเมกตินนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะสารอะบาเมกตินนะคะก็ เป็นสูตร อี ซี ด้วยเหมือนกันนะคะเหมือนกับตัว อีมาเลยนะคะแล้วก็อยู่กลุ่มหกเหมือนกันด้วย การกำจัดหนอนแมลงเนี่ยก็คือเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะและนอกจากหนอนและแมลงที่สามารถกำจัดได้แล้วเนี่ยก็ยังกำจัดหอยได้ด้วยนั่นเองค่ะอ่ะยังไงก็ลองเอาไปพ่นดูได้เลยนะคะต่อมานะคะสารอีมาเมกตินเบนโซเอตเนี่ยใช้กำจัดอะไรได้บ้างนะคะอันนี้ก็รวมถึงสารอะบาเมกตินด้วยเหมือนกันนั่นเองนะคะก็ใช้กำจัดเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อนเพลี้ยจักจั่นฝ้ายเพลี้ยจักจั่นหนอนหัวดำมะพร้าวนะแล้วก็เป็นพวกหนอนนะคะอย่างหนอนใยผักหนอนเจาะอ่าหนอนอะไรนะหนอนชอนใบด้วยนะคะหนอนชอนใบหนอนห่อใบข้าวหนอนเจาะกระทู้ข้าวโพดก็ได้เหมือนกันหนอนบุ้งหนอนผีเสื้อหนอนเจาะฝักถั่วด้วงน้ำมันแล้วก็เป็นพวกด้วงชนิดต่างๆรวมถึงมวนด้วยนะคะตัวมวนต่างๆเนี่ยก็ใช้ตัวอีมาเมกตินเบนโซเอตหรือว่าอาบาได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนคำถามที่ว่าสารอีมาเมกตินเบนโซเอตเนี่ยตกค้างกี่วันนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะแยกเป็นสองประเด็นนะคะประเด็นแรกเนี่ยก็คือตกค้างในหนอนกับแมลงนะส่วนประเด็นที่สองนะคะก็จะมาพูดถึงในส่วนของการนำไปประกอบอาหารรับประทานนั่นเองนะอ่ะมาที่ส่วนแรกก่อนเลยนะคะสำหรับในสวนเนี่ยใช้กับหนอนแมลงนะคะก็จะตกค้างอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะถ้าเกิดระยะใน สามถึงสี่ วันที่เราพ่นไปแล้วเนี่ยหนอนหรือว่าแมลงมากินนะคะมันก็จะตายลงไปนั่นเองนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการนำมาประกอบอาหารนะอาจจะแบบอาปลูกที่บ้านสวนครัวที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราพ่นอีมาไปนะก็ให้รอสักหนึ่งอาทิตย์หรือมากกว่าหนึ่งอาทิตย์นะคะก็คือขั้นต่ำเนี่ย ต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งอาทิตย์นะคะถึงจะเอามาประกอบอาหารได้นั่นเองค่ะซึ่งสารอีมาเมกตินนะคะก็จะเป็นสารที่มีความเป็นพิษต่ำในสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะแล้วก็สามารถที่จะย่อยสลายเองได้นะคะภายในหนึ่งอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอาไปรับทานก็ต้องรอหนึ่งอาทิตย์เป็นอย่างต่ำค่ะสำหรับอัตราการใช้นะคะถ้าเป็นตัวเม็ดเนี่ยก็จะอยู่ที่สิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะส่วนแบบน้ำอันนี้นะคะก็จะอยู่ที่สามสิบมิลลิลิตรต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะ ใครที่มีคำถามอะไรนะคะ หรือว่าข้อเสนอแนะเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะคะ ยินดีรับฟังทุกคนนะ แล้วก็ตอนนี้เรามีเก็บปลายทางแล้วด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งในแอปส้มนะคะ Facebook แล้วก็แอปฟ้าด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ